สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ และเสียงประชาสัมพันธ์จากร้าน Power Buy Electronic City นะครับศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ และที่ครบวงจรที่สุดนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้นะฮะเป็นวันหยุดของหลาย ๆ คนนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้มาเดินช้อปปิ้งนะครับ บางท่านดูผ่านไลฟ์สดนะครับ ดูผ่าน Facebook หรือ Line ของ Power Buy ขอนแก่นนะครับ มาเดินช้อปปิ้งวันนี้นะฮะในส่วนของ Power Buy ของเรานะฮะมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าเช่นเคยนะครับรวมไปถึงลูกค้าท่านไหนนะที่อยากได้ในส่วนของแอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับวันนี้บอกได้เลยว่าท่านสั่งวันนี้ส่งให้วันนี้เลยนะฮะใน 5 ชั่วโมงนั่นเองนะฮะก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบในส่วนของฟุตบอลยูโรนั่นเองนะครับอาจจะเห็นน้องพนักงานของเรานะใส่เสื้อหลากหลายทีมนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ในส่วนของนะฮะ LED TV นะครับไปดูบอลยูโรนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าท่านไม่พลาดแน่นอนวันนี้นะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อในส่วนของ ทีวีและเครื่องเสียงเนี่ยฮะ วันนี้เลยนะครับบอกเลยว่าทีวีคมชัดเชียร์บอลสะใจนะฮะสำหรับบอลยูโรนะครับ ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนนะฮะเข้าไปดูได้เลยนะครับท่านไหนที่บอกว่าทีวีที่บ้านมันเล็กจังเลยนะดูไม่สะใจนะครับมาซื้อทีวีวันนี้และเครื่องเสียงวันนี้บอกได้เลยว่าท่านจะได้ในส่วนของนะครับโปรโมชั่น ส่งฟรีไม่พอนะฮะ รวมไปถึงคุ้มที่1นะฮะท่านซื้อวันนี้บอกได้เลยว่าลุ้นทองคำนะครับและทีวี รวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสแกนรับสิทธิ์ได้เลยนะฮะที่เคาน์เตอร์บริการลูกค้าเราจะมีนะในส่วนของ Line แอดแบบนี้นะครับซื้อสินค้าในส่วนของหมวดทีวีและเครื่องเสียงวันนี้นะครับสแกนเพื่อรับสิทธิ์นั่นเองนะครับคุ้มที่ 1ลุ้นทองคำและทีวีนะครับ ฟรีมูลค่า 1.5 ล้านบาทนะฮะคุ้มที่2นะครับคะแนน The 1นะฮะสามารถนำมาลดสูงสุดได้ถึง 10% นะครับแลกคะแนน The 1นะฮะลดเพิ่มอีก 15% ด้วยกันนะครับคุ้มที่3นะฮะฟรีของแถมพรีเมียมนะสุดคุ้มมูลค่า 8,990 บาทด้วยกันเมื่อซื้อทีวีเครื่องเสียงและรุ่นที่ร่วมรายการนะครับ ก็ได้มีส่วนของนะฮะเครื่องฟอกอากาศนะฮะและจักรยานไฟฟ้านั่นเองนะครับอันนี้แถมฟรีให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับคุ้มที่4นะฮะรับเครดิตเงินคืนสูงสุดนะฮะ28,000 บาทนะครับสำหรับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนั่นเองนะครับและสำหรับคุ้มที่5นะฮะทีวีเก่าแลกใหม่แลกยังไงนะครับแลกใหม่ยิ่งได้นะฮะลดทันทีเลยทีวีเครื่องใหม่นะครับเอาทีวีเก่านะฮะมาแลกรับส่วนลดนะครับมูลค่ากว่า 20,000 บาทด้วยกันนะครับทีวีเก่าแบบไหนเอ่ยรุ่นที่ เก่าๆไปแล้วนะฮะอยากได้รุ่นใหม่ๆที่รับ Wi-Fi ได้นะครับไม่ต้องต่อกล่องสัญญาณนะครับ เอามาแลกเครื่องใหม่ได้เลยนะฮะรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทนะครับ คุ้มที่6นะฮะสินค้าส่งด่วนส่งฟรีวันนี้5ชั่วโมงนะฮะซื้อสินค้าวันนี้นะครับกับร้าน Power Buy ของเราเราส่งให้ทันทีเลย5ชั่วโมงซื้อวันนี้5โมงเย็นส่งให้เลยนะครับสำหรับสินค้าในกลุ่มของ LED TV นั่นเองนะครับ รวมไปถึงในส่วนของทองคำที่จับแจกวันนี้นะฮะมองไปเลยนะฮะด้านในนะครับคุณลูกค้าอยากได้ทีวีเครื่องไหนนะฮะตั้งแต่19นิ้วไปจนถึง85นิ้วนะครับลุ้นบอลยูโรกับเราฟรีทันทีรวมไปถึงทองคำด้วยจับแจกให้กับคุณลูกค้าทันทีนะฮะสแกนรับสิทธิ์ได้นะครับเราจะมี QR code แบบนี้นะครับจับมือถือขึ้นมานะครับซื้อทีวีเสร็จสแกน QR code ไว้เลยนะครับท่านจะได้ในส่วนของทองคำและทีวีนะครับของแจกของแถมมากมายสำหรับร้าน Power Buy ของเรานะฮะรวมไปถึงสินค้า หมวดของแอร์นะครับ เครื่องซักผ้าและตู้เย็นนะครับ3หมวดนี้นะครับเราก็ยังนะจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าเช่นเคยนะครับอยากได้เครื่องใหม่ อยากเปลี่ยนใหม่นะครับซื้อฝากจับแจกให้กับญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับผ่อนยาวๆไปเลยนะฮะ36 เดือนบวกส่วนลดสูงสุดนะครับ ให้กับคุณลูกค้านะฮะบอกได้เลยว่าคือวันนี้ส่งให้วันนี้เลยฟรีทันทีนะครับคุณลูกค้าท่านไหนที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะฮะเดินเข้ามาดูในส่วนของตัวสินค้าของเราได้เลยนะครับรวมไปถึงโปรโมชั่นอื่นๆนะฮะ แผนก BT นะครับสมาร์ทโฟนนะครับหรือจะเป็นสินค้าอย่างอื่นนะครับมีหลากหลายมากมายให้กับคุณลูกค้าไว้เลือกสรรหรือจะเป็นสินค้า clearance ลดสูงสุด 70% นะครับเป็นสินค้าราคาตัวโชว์นั่นเองนะครับก็มี ไว้บริการให้กับคุณลูกค้ามากมายเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะฮะ ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่น สำหรับทีวีนะครับฟุตบอลยูโรท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับเข้ามาดูสินค้ากันก่อนได้นะครับเราจับส่งให้วันนี้เลย5ชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าท่านไหนที่นะครับบอกว่าตอนนี้ไม่อยากออกบ้านเลยนะฮะกลัวโรคร้ายโควิด -19 นั่นเองนะครับก็ท่านไหนที่มาเดินช้อปปิ้งนะครับใส่แมสนะครับ face shield นะครับเว้นระยะห่างกับคนข้างๆด้วยนะครับ 1-2 เมตรนะครับเพื่อดูแลสุขภาพตัวท่านเองและคนอื่นๆด้วยนะครับก็ ฝากไปด้วยนะฮะโรคร้ายมันไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดเพียงแต่ตัวเรารับผิดชอบตัวท่านเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ คุณลูกค้าที่ดูผ่านไลฟ์สดนะฮะฝากไลค์แชร์ในส่วนของ Power Buy ขอนแก่นนะครับ นี้ด้วยนะฮะเข้าไปดูในส่วนของโปรโมชั่นนะครับไม่อยากมาเดินห้างนะครับจับมือถือขึ้นมากดได้เลยนะครับ หรือไม่จุใจนะฮะอยากมาดูตัวสินค้าอยากจับแตะต้องตัวสินค้าเองนะครับสอบถามน้องพนักงานขายของเราได้นะครับเรื่องนี้ก็จะฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับโปรโมชั่นของ ฟุตบอลยูโรนะฮะสำหรับทีวีเครื่องเสียงวันนี้นะครับ เบรกหน้าก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นตัวสินค้าต่างๆสินค้า clearance ต่างๆมาให้กับคุณลูกค้านะครับ ฝากเสียงประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ก่อนเบรกหน้าเจอกันอีกรอบหนึ่งขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ